มีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน นะระดับชาตินะครับวันนี้ก็ ขอบคุณจากใจนะครับลุงพลป้าแตนแล้วก็พร้อมด้วยยูทูบเบอร์ เอฟ ซี ทั่วโลกครับที่คอยสนับสนุนนะครับกิจกรรม นะให้เกิดขึ้นนะกับเยาวชน นะครับที่มีใจรักกีฬานะครับห่างไกลยาเสพติดนะครับเราย้ำเสมอว่าการที่เราจัดกิจกรรมกีฬานะครับขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นกีฬาแต่ละประเภทนะครับฟุตบอลเซปักตะกร้อแล้วก็เปตองเนาะแถวนี้จะมีกีฬาเปตองด้วยนะครับท่านผอ.เพราะว่าเป็นกีฬาที่ชาวบ้านนะครับ มีใจรักนะครับงานพวกกีฬาพวกนี้เราจะคอยส่งเสริมนะครับแล้วก็สนับสนุนอยู่เบื้องหลังต่อไปนะครับก็ ขอ กล่าวขอบพระคุณนะครับผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านนะครับทุกระดับชั้น นะครับคณะ กรรมการนะครับสโมสรที่เรานะครับคัดสรรมาให้นะครับนักกีฬาได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับไปพัฒนา วันนี้เห็นการพัฒนาของน้องนะ ซึ่ง เป็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะที่เราเห็นมานะตั้งแต่เราจัดขึ้นมา จากน้องตบไม่ได้ตอนนี้น้องม้วนตบได้นะครับก็เป็นการพัฒนาทักษะที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับก็ นะเป็นข่าวบ่ อ๋อตบเป็นข่าวอยู่ไม่น่าเชื่อมจิตเนาะเชื่อมจิตตรงนั้น โอเคนะครับก็วันนี้ก็คงจะขอกล่าวนะครับ คำอวยพรนะครับให้กับนักกีฬาทุกๆคนนะครับเล่นด้วยใจรักนะครับ ปล่อยทักษะความสามารถของเราออกมาเต็มที่นะครับให้รุ่นน้องรุ่นพี่นะครับแล้วก็คุณครูผู้ฝึกสอนนะครับได้เห็น นะครับวันนี้จะมี เอฟ ซี ทั่วโลกคอยจับจ้องอยู่ว่าจะมีนักกีฬานะครับที่เป็นดาวดวงใหม่เกิดขึ้นนะครับ ในพื้นที่ตำบลกุดเรือคำ นะครับ และก็ตำบลใกล้เคียงนะภายในจังหวัดสกลนคร นะครับว่าจะมี นะครับจะมีนักกีฬาที่เป็นเยาวชนนะครับที่อยู่ ตามต่างจังหวัดแบบนี้นะครับก้าวไปสู่ ระดับชาติต่อไปนะครับก็เป็นกำลังใจให้นักกีฬาทุกๆคนครับขอบพระคุณครับ
ลำดับต่อไปนะครับ ขอกราบนิมนต์พระอาจารย์ เขานะครับ ได้ ให้โอวาทนะครับ นิมนต์พระอาจารย์ ได้ให้โอวาทกับนักกีฬาแล้วก็กล่าวจัดการแข่งขันครับ
ถ้าลงทานหน้าบุญจะบุญไปด้วย
ก็
ขอเจริญสุขสวัสดี ก็ขอเจริญสุขสวัสดี บรรดาท่าน เอฟ ซี ทั้งหลายแล้วก็ ลุงพล หลายลุงพลป้าแต๋น ที่ได้มาเป็นสปอนเซอร์ในการจัดกีฬา คือการตะกร้อวันนี้ ซึ่งในการทำงานของนักกีฬาทุกคนจะมีอยู่สี่ชุดสิบสองชุดนะ สิบสองสิบสองชุดสิบสองทีม ทีนี้หลวงพ่อที่เป็นเจ้าอาวาสและเจ้าที่การรักษาอยู่ในวัดนี้ ก็ขอแสดงความยินดีกับ ท่านทุกท่านทุกคนตลอดทั้งลุงพลแล้วก็ ผู้ใหญ่บ้าน กรรมการหมู่บ้านทุกคนพี่น้องชาวบ้าน ที่มาในงานนี้กันทุกคนและ เอฟ ซี ทุกคนคงมีแต่ความสุข ความเจริญผสมความสำเร็จ
อิหยังอะ
สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ถ้าท่านทำด้วยจิตใจศรัทธาและทุกท่านทั้งนั้นมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองตลอดกาล หลวงพ่อก็ไม่มีอะไรจะพูดอยู่ แต่เรื่องการกีฬานี่ก็เป็นพระเหมือนกัน แต่เราเป็นพระคงจะเตะไม่ได้นะ
สูงลูก สูง
เรากันนะ ก็ขอขอบคุณลุงพลและก็ป้าแต๋นด้วยได้เป็นสปอนเซอร์ในการจัดงานในครั้งนี้
ออกมาแม่ ออกมาแม่บักหำ
เพื่อเป็นกำลังใจแก่ลูกหลานเยาวชนของเราที่ได้ มีน้ำใจเป็นนักกีฬาที่ดีเด่น
พู้นเด้พ่อเพิ่น พู้นพ่อเพิ่นเพิ่นไปหาพ่อเพิ่น
และมีน้ำใจนักกีฬาที่สมัครสมานสามัคคี
พ่อเพิ่นเสื้อแดงน่ะ หน้า หน้าคือกัน
ซึ่งกันและกันได้เป็นพวก
แม่น
ร่วม พัฒนาในด้านกีฬา
น่ะ แม่นน่ะ หน้าคือกัน
และจะเป็นที่ระลึกและที่ ที่จะเป็นไปในภาคหน้านี้ขอให้เป็นอย่างนี้ไปตลอดกาล เจริญพร